หุบกะรุบี ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 2 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล เช้ามืดตะวันยังไม่ทันพ้นเหลี่ยมเขา เสียงจี๊ปกลางเร่งเครื่องแล่นปุเลงไปตามทางดินตัดจับหยาบคดเคี้ยวหลบไม้ใหญ่ พยายามอ้อมเขาขึ้นไปจนถึงจุดตัดไม้จุดแรกที่ตกลงกันไว้ จากวิทยุที่ก้านแจ้งข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมา คณะนายแสวงละเมิดสัญญาข้ามป่าบาตงไปตัดไม้ยังหุบกะรุบีซึ่งไกลจากจุดสิ้นสุดทางเดินรถกว่า4 กิโลเมตรนั่นเท่ากับคณะของจ่าทรงยศและคนอื่นๆต้องเดินเท้าตัดป่าฝ่าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือนับชั่วโมงเพื่อให้ถึงจุดที่ก้านหมายเอาไว้ว่าจะลำเลียงทั้งศพและอุปกรณ์รวมถึงนายแสวงและลูกน้องที่เหลืออยู่ลงมาพบกันที่ปูลำมองซึ่งก็คงเป็นช่วงเย็นของวันนี้หากฝั่งโน้นเริ่มออกเดินทางแต่เช้า พอได้ยินคำว่าศพ จ่าทรงยศถึงกับถอนใจส่ายหน้าดิก หัวหน้าแสงเองก็ไม่ต่างกันรำรำนายแสวงหน้าก็โตสั้นว่าแล้วเชียวไว้ใจไม่ได้ทั้งที่ชาวบ้านเตือนหนักหนาว่าอย่าริอ่านไปยุ่งกับหุบนั้นยังไม่เชื่อ นี่แหละหนาคนกรุงฝ่าฝืนมันทุกอย่างคิดว่าตนเองมีดีมันทุกทางสุดท้ายก็พอกันไปตายโหง คำพูดนี้สะกิดใจให้จ่าทรงยศหันขวับไปมองด้วยอาการเคืองเล็กน้อย ไม่แปลกที่คนเมืองใหญ่จะเหมาเอาว่าความผิดพลาดทั้งหมดที่คนคนหนึ่งทำเป็นความผิดของคนทั้งภาค จิตใจมนุษย์แม้ปากจะบอกว่าแยกแยะออกแต่สุดท้ายก็โทษรวมๆอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชาติกำเนิดจากภาคไหน ผมเองก็เป็นคนกรุงนายหัวลืมหรือเปล่า โอ้ขอโทษทีเถอะจ่า นายหัวแสงเร่งแก้หน้าทันทีเมื่อรู้ว่าคำพูดของตนยังผลให้อีกฝ่ายที่ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่ไกลสุดกู่เคืองเข้าแล้ว แต่ถ้าใช้พูดจริงๆผมก็คิดแบบเดียวกับนายหัวนั่นแหละครับ ทั้งที่ทำข้อตกลงกันแล้วความจริงผมไม่อยากให้นายแสวงอะไรนี่ทำไม้ด้วยซ้ำ ป่าไม้เมืองไทยยิ่งน้อยลงเรื่อยๆไม้ใหญ่ผมก็อยากให้คงไว้ให้มันอยู่เขียวครึ้มเป็นหลังคาให้สัตว์ป่าต่อไป แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อเขายื่นเรื่องถูกกฎหมายตัวผมก็ต้องทำตามเท่านั้น การสนทนาสั้นๆจบลงเพียงเท่านั้นและหลังจากนั้น2 ชั่วโมงกับการขย่งตัวตามแรงเหวี่ยงและกระแทกของรถเพื่อรักษาเครื่องในไม่ให้ได้รับความกระทบกระเทือนที่สุดจี๊ปคันแรกซึ่งเป็นพาหนะของทั้งคู่ก็จอดสนิทยังสุดขอบทางดินที่คณะของนายแสวงจ้างให้คนพื้นถิ่นตัดถางทำทางสำหรับลำเลียงไม้ ตอนหนึ่งของปาแตรายอเกโรอำเภอรามันจังหวัดยะลา เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มตามมากันห่างๆคณะทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้หน่วยงานราชการรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ การกระทำอันผิดพลาดของความโลภเล็กๆของนายแสวงครั้งนี้ก่อให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่กระฉ่อนไปทั่วอาณาหลายจังหวัดเลยทีเดียว ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันทีที่คณะของนายแสวงเดินทางออกมาจากป่าพร้อมร่างผู้เสียชีวิตนั่นคือที่ตกลงกันไว้ ทว่า นั่นพวกนั้นจะไปไหนกันครับสารวัตร จ่าทรงยศเอ่ยถามทันทีที่เห็นกำลังตำรวจและทหารซึ่งรวมกัน10 กว่านายตั้งแถวแจงแผนปฏิบัติการ แล้วหลังจากนั้นก็พากันลุยป่าตรงไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จริงอยู่ว่าทิศทางนั้นทั้งคณะจำเป็นต้องไปอยู่แล้วเพื่อไปรอก้านกับพวกนายแสวงที่ปูลามองทว่าสาเหตุที่อดีตจ่าทหารถามคือ ทำไมกำลังสองหน่วยรบนั้นจึงมุ่งหน้ากันไปก่อนและยังมีบางคนสะพายเลื่อยยนต์ติดตัวไปด้วย อ้อ คือทางผู้ใหญ่ตกลงว่าไม้ที่คนร้ายแปรรูปแล้วจะทิ้งเอาไว้ก็เสียเปล่านั่นเป็นหน่วยแรกเราจะให้พวกเขากรุยทางสำหรับลากไม้ออกมาหนัก เรื่องนี้คนที่อยู่ระดับจ่าไม่จำเป็นต้องรู้อะไรก็ได้ผมเลยไม่ได้บอก สารวัตรกระจ่างหัวหน้าทีมเจ้าหน้าที่วัย40 ปลายตอบโดยไม่มองหน้าจ่าทรงยศด้วยซ้ำ คนระดับจ่านั่นเป็นการเหยียดกันอย่างออกนอกหน้าแน่ละเพราะหลายอย่างที่จ่าทรงยศทำไปขัดผลประโยชน์ที่สารวัตรผู้นี้พึงได้อย่างผิดกฎหมาย ทั้งคู่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานนายหัวแสงซึ่งถือหางจ่าทรงยศเพราะชอบใจในความเป็นคนตรงรู้เรื่องนี้มานานและยังนึกแปลกใจอยู่ว่าเหตุใดครั้งนี้ทั้งคู่จึงถูกจับให้มาร่วมงานกัน ผู้ใหญ่ที่ตัวสารวัตรกระจ่างพูดถึงใช่ว่านายหัวแสงจะไม่รู้จัก บางคนยังแทบหมอบคลานมาหานายหัวแสงด้วยซ้ำเมื่อจำเป็นต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อยืดอายุราชการตนเองให้อยู่ต่ออีกสมัยและอีกสมัย ฉะนั้นคำพูดติดปากของนายหัวแสงคือข้าราชการเช่นสารวัตรกระจ่างและเจ้านายที่อยู่สูงขึ้นไปเป็นพวกขี้ช่อเลี้ยงได้แต่อย่าให้นั่งตักประเดี๋ยวจะลามปามเลียจากปากถึงหัวดังนั้นไม่เห็นว่าจ่าทรงยศตั้งท่าจะงัดกับสารวัตรกระจ่างซึ่งมีนักการเมืองหนุนหลังนายหัวแสงจึงต้องเข้าไปห้ามทัพและดึงตัวจ่าทรงยศออกมา จ่าอย่าไปต่อปากต่อคำกับคนพวกนี้เลยอยากทำอะไรก็ปล่อยให้ทำไป จ่าตัวไม่ใหญ่พอจะไปชนกับพวกนี้หรอกนิ่งไว้อะไรดีไม่ดีเก็บไว้ในใจเอาตัวเราให้ปลอดภัยไว้ก็พอ แต่ในหัว เชื่อในหัวเขาเถอะเจ้านาย คราวนี้เป็นพ่อเฒ่าสนั่นที่เอ่ยปากเสริม ฉันลองจับยามสามตาดูแล้วหลายคนที่เดินดุมๆนั่นน่ะชะตาขาดครั้งนี้มีศพเพิ่มแน่นอน เอา ก็เลยอย่างนั้นทำไมพ่อเฒ่าไม่เตือนพวกเขาเล่าเห็นคนจะจมน้ำช่วยได้ทำไมไม่ช่วย คนมันรั้นอะไรจะช่วยได้เล่าเจ้านายฉันเตือนแล้วแต่พวกท่านเขาไม่ฟังโดยเฉพาะไอ้ตัวใหญ่นั่นหนักกว่าใครเพื่อนเขาลามความฉิบหายคลุมเต็มกระบาลมองไม่เห็นเงาหัว เอาเถอะเรื่องนี้ปล่อยให้ป่าตัดสินเอง พ่อเฒ่าสนั่นว่าพยักพเยิดไปทางสารวัตรกระจ่าง แม้จะไม่ถูกกันแต่จะปล่อยให้ตายทั้งที่รู้ว่าช่วยได้นั้นจ่าทรงยศทำไม่ลงสะบัดมือในหัวแสนปรีเข้าไปถ่ายทอดข้อความของพ่อเฒ่าสนั่นให้ฟัง อึดใจต่อมาเสียงเอตโรลั่นว่าไร้สาระแบบนี้ไงอายุมากจนผมจวนสองสีถึงเอาดีทางไหนไม่ได้สักอย่างเป็นทหารก็ออกครั้งนี้มาเป็นนักวิชาการป่าก็งมงายอีก โอ้เหลาไอ้ชาติเปรตนี่เจ้านายวิบแล้วเหลาในหัว พ่อเฒ่าสนั่นโพล่งภาษาถิ่นพร้อมปรีเข้าหาจ่าทรงยศอยู่กันมานานจนรู้ว่าคำด่ากระแทกหน้ากระทุ้งแก้วหูนั้นย่อมกระชากสติสัมปชัญญะหรือความสามารถในการยั้งคิดของจ่าทรงยศได้โดยง่าย ต่อให้เวลาปกติจ่าทรงยศจะใจเย็นเป็นน้ำแข็งก็ตาม ภาพในหัวคือจ่าทรงยศกระตุก M686 จ่อหน้าผากสารวัตรตำรวจแล้วลั่นไกระเบิดสมองสุดท้ายก็ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต ทว่า เอาเถอะถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่เลย ได้ยินจ่าทรงยศพ่นคำรามเรียบๆออกมาสั้นๆแบบนั้นพอเท่าสนั่นถึงกลับไปไม่เป็นในหัวแสงเพียงแต่หัวเราะในลำคอเท่านั้น นี่นับว่าอดีตจ่าทหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีทีเดียวแม้อีกฝ่ายจะทำท่ากระหยิ่มยิ้มใจที่สามารถตะคอกจนอีกฝ่ายจนแต้มได้ก็ตาม ดีแล้วจ่าอย่าเห่าแข่งกับหมาเราเป็นเสือเราเห่าไม่เป็นไม่มีทางชนะน้ำลายมันหรอก ในหัวแสงพอเท่าสนั่นและจ่าทรงยศได้แต่มองตามกลุ่มกองกำลังผสมระหว่างสองหน่วยรบบุกป่าฝ่าดงและห่างออกไปเรื่อยๆขณะเดียวกันกำลังทหารอีกกลุ่มก็เข้ามาสมทบ จังหวะนั้นวิทยุสื่อสารส่วนตัวของนายหัวแสงก็ดังขึ้นเสียงปลายสายเป็นของก้านสารวัตรกระจ่างได้ยินเข้าก็ปรีเข้ามาเพื่อฟังด้วย ว่ามาก้าน มีปัญหาแล้วในหัวบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งขึ้นมาที่จุดนัดฉันกับคนพวกนี้จะลงไปหาเองรออยู่ที่ปาเตรายอนั่นแหละ ปัญหาหรือปัญหาอะไร เอาไว้เจอกันจะเล่าให้ฟังที่แน่ๆยึดคำนี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมารออยู่ที่นั่นเดี๋ยวลงไปหาเอง นี่มันอะไรกันทำไมไอ้หนุ่มนั่นถึงติดต่อนายหัวโดยตรงทำไมมันไม่วิทยุบอกผมแล้วปัญหาที่ว่านั่นปัญหาอะไรใหญ่แค่ไหนแล้วทีมของผมจะเป็นยังไงถ้าไม่รู้เรื่องนี้ พล่ามอะไรของคุณน่ะสารวัตร ก้านมันจำเป็นอะไรต้องรายงานทุกเรื่องกับสารวัตรมันไม่ใช่ลูกน้องคุณแล้วข้าราชการระดับคุณมีสิทธิ์มาข่มขู่คนอย่างผมเบื่อความสุขสบายแล้วหรือไงติดต่อผู้ใหญ่ให้ได้นะถ้าต้องการ นั่นถือเป็นการตอกหน้าเขาอย่างจังสารวัตรกระจ่างอึกอักพูดอะไรไม่ออกสีหน้าและสายตาบอกชัดว่าโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้หันไปมองลูกน้องกลุ่มแรกก็หายไปกับผืนป่าเสร็จแล้วจะสั่งการกำลังพลอีกกลุ่มก็ป่วยการเพราะมากกว่าครึ่งไม่ชอบขี้หน้าตนสุดท้ายจึงทำได้เพียงสบถและเร่งตามกลุ่มแรกไป นั่นแหละคือความหายนะของเขาเจ้านาย ป่าคนหากินได้แต่ไม่ใช่สำหรับคนคิดคดขี้ช่ออย่างที่ฉันบอกไปเจ้านาย ป่าจะตัดสินเอง โต๊ะโมโม จังหวะนั้นมีเสียงร้องทักมาจากพื้นป่าริมทางเดินซึ่งดันขึ้นเป็นเนินสูงจ่าทรงยศหันไปก็พบว่าเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์แต่งกายแบบชาวบ้านธรรมดาจำนวนหนึ่งแต่ที่ทำให้รู้สึกว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีความไม่ธรรมดาในตัวคืออาวุธสงครามและสายตาที่ประสานกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ของทางการมันชี้ชัดเลยว่าผู้มาใหม่และทหารตำรวจซึ่งอยู่ตรงนั้นไม่เป็นมิตรกัน อัสสลามอะลัยกุม ชายผู้เดินนำหน้าเอ่ยทักอีกครั้งพร้อมกับค้อมศีรษะเล็กน้อย ว่าอะไรกุมุสลาม พ่อเฒ่าสนั่นตอบรับครั้นแล้วทั้งคู่ก็สัมผัสมือกันนี่เป็นการทักทายตามวิสัยชาวมุสลิมซึ่งตัวจ่าทรงยศคุ้นชินไปอย่างดี ทว่าตัวคนที่เข้ามาทักทายต่างหากเล่าที่ทำให้เขาสนใจ ยิ่งในหัวแสงเหลือบมองเหล่าเจ้าหน้าที่เป็นการปรามนั่นยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ เป็นไงอับซาพอจะได้เรื่องบ้างไหม พ่อเฒ่าสนั่นถามชายผู้มาใหม่ส่ายหน้าจ่าทรงยศจับความรู้สึกได้ว่ามันเป็นการส่ายหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและกังวล ทางพ่อเฒ่าสนั่นเองก็ถอนใจแล้วมีแววกังวลปรากฏบนใบหน้าเช่นเดียวกัน นั่นยังผลให้อดีตจ่าทหารไม่รออีกต่อไปแล้วสำหรับคำอธิบายเหตุการณ์นี้ เกิดอะไรขึ้นหรือพ่อเฒ่า แล้วนี่พวกเขาเป็นใคร กระทั่งได้มองหน้าชัดๆและทวนชื่อชายคนนั้นในหัวอีกครั้งนั่นแหละ อัฟซา ผู้นำกลุ่มหัวรุนแรงไม่ใช่หรือ จ่าทรงยศอุทานในหัวแสงได้ยินแบบนั้นจึงเร่งแก้ให้ นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวรุนแรงในความหมายของจ่าคืออะไร ถ้าเที่ยวก่อความไม่สงบแล้วก็ไม่ใช่ ความจริงแล้วอัฟซาก็เหมือนทหารอาสานี่แหละจ่า เขาและคนของเขาเองก็ต่อต้านการแบ่งแยกดินแดนเหมือนกัน จ่าเป็นทหารมาก่อนก็น่าจะรู้ความจริงข้อนี้นาเนื้อในกับข่าวที่แพร่ออกไปมันตรงกันสักมากน้อยแค่ไหนเชียว และที่พวกของอัฟซามันมีค่าหัวกับใบประกาศจับก็มาเพราะทางการเลือกจะไม่ใส่ใจความจริงนั่นแหละพวกเขาจึงต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแบบนี้ จริงแท้ทีเดียวกับคำพูดทั้งหมดของนายหัวแสงโดยความรุนแรงที่สื่อเลือกจะจับเฉพาะส่วนนั้นออกไปเผยแพร่ทำให้คำว่าหัวขบฏหัวรุนแรงโจรใต้ถูกโยนให้ชาวสามจังหวัดชายแดนและพื้นที่ใกล้เคียงชนิดไม่แบ่งแยก หลายครั้งเมื่อยามจ่าทรงยศนั่งรถไฟ ไทยพุทธที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์ศาสดานั่นแหละแสบไม่น้อยทีเดียวมองเหยียดชาวมุสลิมและมักหาเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่มิได้ขาดแต่อย่างว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชย่อมมีหนึ่งตัวหรือหนึ่งกลุ่มที่แตกสายพันธุ์ออกไปและขยายความคิดของตนเองให้คนอื่นคล้อยตามแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นจ่าทรงยศดึงตัวเองกลับมาจงกับคำถามที่ว่าคนพวกนี้มีธุระอะไรเดือดเนื้อร้อนใจหรือเกี่ยวข้องกับพ่อเฒ่าสนั่นหรือถึงพากันแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมา ขอโทษด้วยแล้วกันครับในหัวอัฟซาสำหรับคำพูดเมื่อครู่ของฉัน แล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทั้งตัวอัฟซากับพ่อเฒ่าถึงทำหน้าแบบนั้นเล่า ก็ไม่พ้นเรื่องผีๆสางๆนั่นแหละเจ้านาย อัฟซากับพวกหนีการตามล่าของทางการและซ่อนตัวอยู่บนเขตเขาบูโดไม่ไกลจากจุดที่นายแสวงนั่นฝ่าฝืนคำสั่งไปตัดไม้ แล้วก็นะ ตั้งแต่วันแรกที่พวกนั้นเข้าไปเหยียบเรื่องยุ่งเลยมาเกิดกับพวกของอัฟซาแทน พ่อเฒ่าสนัดอธิบายแต่ก็นั่นแหละมันยังไม่กระจ่างอยู่ดี คืออย่างนี้นะเจ้านาย พ่อเฒ่าสนั่นทำท่าจะอธิบายเพิ่มทว่าอัฟซาขอเป็นคนอธิบายแทนเขาคิดว่าแบบนั้นน่าจะดีกว่าเพราะอย่างน้อยเรื่องที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับกลุ่มของตนและพวกพ้องของตน อัฟซาบอกว่าหลังจากที่ถูกตั้งค่าหัวอย่างไม่เป็นธรรมนับจากสารวัตรกระจ่างเข้ามาดูแลพื้นที่เขาจำต้องทิ้งครอบครัวหนีเข้าป่าเพื่อเอาชีวิตรอด ต้นเหตุแห่งค่าหัวที่ได้มาประดับโดยไม่ต้องการนั้นเนื่องจากขบวนทหารถูกระเบิดแสวงเครื่องทั้งเจ็บและตายซ้ำยังถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบระดมยิงใส่หวังเก็บงานให้สมบูรณ์แต่ขณะนั้นอัฟซาและกลุ่มชาวบ้านจำนวนหนึ่งซึ่งเลือกจะต่อต้านอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนอยู่ไม่ไกลจึงเข้าไปช่วยเหลือทันทีที่เจ้าหน้าที่ของทางการเห็นว่าพวกเขามีอาวุธก็โยนความผิดให้ แน่ละกระบวนการยุติธรรมนั้นมีพวกของอัฟซาถูกจับกุมไว้ชั่วคราวในตอนนั้นมีหลักฐานยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อการร้ายใดๆแต่เป็นเพียงชาวบ้านที่ต้องการปกป้องตนเองให้พ้นภัยก็เท่านั้น สารวัตรกระจ่างพยายามยัดข้อหาให้เขาและพวกเป็นหนึ่งในกลุ่มหัวรุนแรงผมมีอาวุธไว้ในครอบครองราวีไม่หยุดหย่อน คดีเก่าคดีใหม่ใกล้ไกลพื้นที่ก็สามารถดึงเอามาเกี่ยวได้อย่างน่าอัศจรรย์ ที่สุดเพื่อให้ครอบครัวอยู่อย่างสงบเพราะลูกน้องของสารวัตรกระจ่างจะตามก่อกวนเฉพาะตัวอัฟซากับพวกที่เคยถูกจับยัดเข้าห้องขังแล้วรอดออกมาได้เท่านั้น อัฟซาและคนอื่นๆจึงหนีเข้าป่านับแต่นั้นซึ่งก็กินเวลามากกว่า3 ปีเต็มแล้ว จุดที่พวกอัฟซาเลือกเอาเป็นที่ตั้งฐานคือป่าตอนหนึ่งซึ่งห่างจากหุบกะรุบีขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ2 กิโลเมตร ข้ามจากเส้นแบ่งจังหวัดระหว่างนาราธิวาสกับปัตตานีไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น ถึงอย่างนั้นสถานที่ที่พวกเขาเลือกก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันเป็นป่าที่ใครๆต่างก็ลือว่ามีพรายตะเคียนเป็นเจ้าของอีกทั้งยังมีความเชื่อว่าป่าแถบนั้นเป็นถิ่นที่อยู่ของชยาตีนและเพราะเหตุผลนั้นกลุ่มของอัฟซาจึงรอดพ้นสายตาของทางการมาโดยตลอด เดี๋ยวก่อนนะอัฟซา จ่าทรงยศชิงขัดขึ้น นี่กำลังจะบอกว่าป่านั้นมีทั้งพรายตะเคียนในความเชื่อของไทยพุทธและชยาตีนในความเชื่อของอิสลามด้วยงั้นหรือ เจ้านายไม่เชื่อ อัฟซาถามกลับพอเท่าสนั่นจึงแก้ให้ ไม่ใช่ไม่เชื่อเจ้านายเขาก็เคยเจอมาแล้วไอ้เรื่องลี้ลับนะเพียงแต่ การที่สถานที่หนึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของปีศาจสองศาสนาฉันเลยไม่รู้จะจัดการระเบียบความคิดยังไงก็เท่านั้น ก็ไม่แปลกนี่ความจริงแล้วอาจเป็นตัวเดียวกันตนเดียวกันก็ได้เพียงแต่ต่างศาสนาจึงออกมาในชื่อและรูปลักษณ์ต่างกัน อย่างว่าแหละจาความเชื่อเป็นเรื่องที่เล่นด้วยยากยิ่งเกี่ยวกับศาสนาด้วยแล้วยิ่งเปราะบางกว่าแก้วเสียอีกทำใจเถอะ ในหัวแสงว่าอดีตจ่าทหารนิ่งไปครู่พยายามจัดลำดับความคิดให้ตนเองเข้าใจทุกอย่างได้ง่ายๆก่อนผายมือให้อับซาว่าต่อ อีกฝ่ายเหลือบมองพ่อเฒ่าสนั่นเป็นเชิงตั้งกระทูว่าอดีตจ่าทหารผู้นี้ไว้ใจได้ไหม เมื่อเห็นพ่อเฒ่าพยักหน้าจึงเล่าต่อไปในสิ่งที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มชาวใต้ผู้โชคร้ายเล่าต่ออีกว่าพวกตนทนอยู่กับความน่ากลัวเหล่านั้นมาได้3 ปีเพราะหนึ่งเลยคือพวกตนไม่เคยกระทำการก้าวล่วงใดๆที่เป็นการลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางและทุกคนต่างมีของดีของขลังและของที่ใช้ป้องกันไม่ให้ปีศาจร้ายเข้าครอบงำหรือทำอันตรายได้ กระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ช่วงที่คณะของนายแสวงบุกเข้าไปจนถึงหุบกะรุบีหุบที่มีชื่อตั้งง่ายๆตามชื่อตำบลในเขตปกครองของจังหวัดปัตตานีนั่นแหละ เรื่องวุ่นวายจึงเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าตัวนายแสวงเองหรือใครในคณะไปทำสิ่งใดไม่ดีไม่งามในพื้นที่แห่งนั้นเข้า ทุกๆคืนทั่วอาณาบริเวณรอบที่พักของอัฟซามีแต่เสียงเดินขวักไขว่เต็มไปหมดหรือบางครั้งยามเฝ้าระวังซึ่งวางแนวและประจำจุดสาดไฟฉายไปตามเสียงแสกสากที่ระงมลั่นรบกวนสมาธิ ภาพที่เห็นคือหนึ่งในคนของกลุ่มแต่มันเป็นไปไม่ได้พอเจ้าตัวก็นั่งยังจุดเฝ้าระวังไม่ห่างออกไปเท่าใดนักเรียกว่าส่องไฟหากันก็เห็นตะโกนดังหน่อยก็ได้ยิน ที่หนักสุดคือ3 วันก่อนตะมีมซึ่งเป็นยามช่วงเที่ยงคืนหายไป อีกคนซึ่งอยู่ใกล้กันบอกว่าเจ้าตัวพูดทำนองว่าเมียซึ่งท้องแก่เดินลุยป่าเข้ามาหาบอกว่าคิดถึงทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครหรืออะไรเลยนอกจากความมืดกับต้นไม้ โดยที่ไม่รอให้ได้รับการยืนยันหรือแจ้งแก่ใครมากไปกว่านั้นตะมีมทิ้งอาวุธและไฟฉายเดินหายไปกับความมืดนับแต่ตอนนั้นจนบัดนี้อัฟซาซึ่งเป็นผู้นำไม่ปล่อยปละละเลยให้กำลังส่วนหนึ่งค้นหาส่วนตัวเองยอมเสี่ยงกลับเข้าหมู่บ้านเพื่อถามข่าวคราวเพื่อนผู้หายไปคำตอบที่ได้รับยิ่งทำให้เป็นกังวล เมียท้องแก่ของตะมีมไปรอคลอดที่โรงพยาบาลตั้งแต่บ่ายวันเดียวกันที่ตะมีมหายไปแล้ว เมื่อได้รู้เช่นนั้นสถานที่ต่อไปที่จะตามตัวตะมีมคือสถานที่ราชการที่อาจเป็นที่คุมขัง แต่ไม่ว่าที่ไหนก็ไม่พบหาตัวไม่เจอหากเจ้าตัวจะลงป่านั่นก็ยิ่งเป็นไปได้ยากแต่ก็ใช่จะเป็นไปไม่ได้ อัฟซาเพิ่มกำลังในการค้นหาตัวตะมีมกระทั่งเมื่อเย็นวานเขานำความคับข้องนี้มาปรึกษากับพ่อเฒ่าสนั่นหวังให้โต๊ะโบโมผู้มีอาคมช่วยเหลือแล้วก็ได้ความจริงพ่อเฒ่าสนั่นจับสัมผัสได้ว่าตัวตะมีมยังอยู่ในป่านั่นแหละและยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่พื้นที่โดยรอบไม่สามารถระบุชัดเจนลงไปได้ว่าอยู่ส่วนไหนเท่านั้นโดยว่ามีบางอย่างปิดบังครอบงำเอาไว้ และบางอย่างที่ว่าก็คือชยาตีนหรือปีศาจตนหนึ่งนั่นเอง แล้วทีนี้จะยังไงต่อ จ่าทรงยศตั้งกระทู้ราวกับจะรู้ว่าหลังจากนี้ความเดือดร้อนของอัฟซาตนอาจต้องเข้าไปร่วมมือในการช่วยเหลือด้วย แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงเพราะพ่อเฒ่าสนั่นเอ่ยปากขอร้องเองเลยว่าให้อดีตจ่าทหารรวมกับตนและคนของอัฟซาออกค้นหาตัวตะมีมกันจะได้ไหมส่วนเรื่องของนายแสวงในหัวแสงและคนที่เหลือจะจัดการกันเอง ก็นะ อดีตจ่าทหารครวน มาถึงแบบนี้ก็ต้องช่วยเท่านั้นแหละ ขอบคุณมากเลยเจ้านายขอบคุณมากเลย อับซาว่าครั้นแล้วเขาและพ่อเฒ่าสนั่นก็หันไปพูดภาษายาวีใส่กันจ่าทรงยศจับใจความได้คร่าวๆว่าเห็นไหมเจ้านายเขาไม่เหมือนข้าราชการคนอื่นเขา แล้วอับซาเองก็เห็นว่าเห็นจริงเช่นนั้น ขณะเดียวกันทางด้านของก้านและนายแสวงเวลานี้เป็นกลุ่มเพราะสามคนของลูกน้องที่เหลือรอดชีวิตกลับพาตัวเองขึ้นไปห้อยตองเตงด้วยเชือกป่านบนกิ่งตะเคียนซึ่งสูงจากพื้นร่วม10 กว่าเมตร ไม่มีใครรู้ว่าสามคนหายไปจากที่พักตอนไหน และได้อย่างไร ในเมื่อการสั่งให้วางเวรยามเอาไว้แล้ว และที่สำคัญเท่าที่สำรวจไม่มีร่องรอยที่บอกว่าทั้งสามปีนป่ายขึ้นไป ตะเคียนต้นนั้นตั้งตนชั้นลูกสูงเด่นแทบไร้กิ่งคอนให้จับหรือเหนี่ยว เช่นนั้นแล้วศพสามศพผูกคอห้อยเรียงกันในกิ่งเดียวได้อย่างไร ใครหรืออะไรเป็นคนทำ ตัวก้านนั้นปักใจไปแล้วมากกว่า 90% วันนี้ไม่ใช่ฝีมือของเจ้าตัวกล่าวคือทั้งสามผู้เสียชีวิตไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์อีกด้วย และเมื่อครั้งที่วิทยุแจ้งในหัวแสงว่าอย่าขึ้นมันนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะเล็กแหลมและบอกอีกว่า ใครที่เข้ามาจะฆ่าให้หมด และด้วยที่ตนเป็นศิษย์ของพ่อเฒ่าสนั่นจึงใช้ความสามารถที่มีเพื่อหาคำตอบ แล้วก็ต้องพบว่าเวลานี้ทั่วทั้งผืนป่าเต็มไปด้วยปีศาจฉะนั้นจึงต้องปราบเอาไว้ไม่ให้ใครต้องขึ้นมาเพราะอาจเกิดอันตราย ขณะเดียวกันตนก็คิดหนักว่าสามารถฝ่าพวกมันออกไปจากป่าได้ปลอดภัยหรือไม่